ペレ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 。
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ
Realme เปิดตัวแล้วครับสำหรับมือถือ realme GT ห้า Pro สมาร์ทโฟนแรงไม่มีกั๊ก ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ realme GT ห้า Pro ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งรอบนี้ก็จะเป็นอีกแบรนด์ที่ล้างภาพมือถือเน้นประสิทธิภาพ เพราะว่านอกจากได้ชิปที่จัดเต็มแบบสุดๆแล้ว อย่าง Snapdragon แปด Gen สาม ยังจะได้กล้องมา สาม ตัว ที่ใช้ทั้งเซ็นเซอร์ใหม่ล่าสุดจาก Sony Lytia แปดศูนย์แปด และจะมีเลนส์ Periscope Zoom Optical สาม เท่า ในราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับ realme GT ห้า Pro จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียกได้ว่าได้แรงบันดาลใจจากรุ่นพี่อย่าง Oppo Find เอ็กซ์ หก Series มาแบบเต็มๆ เพราะว่าด้านหลังจะมาพร้อมกับโมดูลกล้องกลมขนาดใหญ่ มีลุ้นใช้วัสดุหนังวีแกน nano skin และวัสดุกระจกขอบเฟรมตัวเครื่องที่ทำจากวัสดุโลหะ super hard อลูมิเนียม ที่ว่าแข็งแกร่งกว่าเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมวงแหวนกล้องยังมีวัสดุสแตนเลสสตีลที่จะรองรับมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกสิบสี่ ด้วยครับ โดยตัวนี้จะมาพร้อมกับจอแสดงผลแบบโค้ง สาม ดี AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ที่ขอบด้านข้างตัวเครื่องบางแบบสุดๆ เพียง หนึ่งจุดสามหก มิลลิเมตร โดยจะให้ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ หนึ่งจุด ห้า เค และตัวนี้จะรองรับ Refresh Rate สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และจะรองรับ Touch Sampling Rate อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ ครับ อีกทั้งยังได้จอแบบสว่างสุดๆ อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย nits ถือว่าสว่างสุดๆเลยครับตัวนี้ และจะรองรับการแสดงผล Dolby Vision Stereo และ Pro เอ็กซ์ ดี อาร์ ครับ โดยด้านประสิทธิภาพนั้นรองรับว่าหายห่วงครับ เพราะว่าตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตเรือธงอย่าง Snapdragon แปด Gen สาม ประกบคู่มากับหน่วยความจำ RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ และ ROM UFS สี่จุดศูนย์ ความจุ RAM สิบหก กิก และก็ ROM หนึ่ง เทราไบต์เลยครับ และตัวนี้ยังจะรองรับ Ray Tracing สองจุดศูนย์ ด้วย ซึ่งจะช่วย Upscale การเรนเดอร์ แสงเงาในเกมให้สมจริง แถมยังจะมีระบบระบายความร้อน Vapor Chamber ถึง สาม ชั้น โดยจะครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางมิลลิเมตรเลยครับ ซึ่ง realme เคลมว่าใหญ่สุดๆในวงการเลยทีเดียว และสำหรับการถ่ายภาพนั้น รุ่นนี้จะใช้กล้องของ Sony ทุกเลนส์เลยครับ ซึ่งกล้องหลักจะเป็นเซ็นเซอร์ใหม่ Lytia แปดศูนย์แปด ขนาด หนึ่งทับหนึ่งจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ พร้อมกับกันสั่น โอ ไอ เอส และจะรองรับการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุด แปด เค และ สี่ เค ในโหมด Dolby Vision เอช ดี อาร์ บวกกับกล้อง Ultra Wide ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามห้าห้า แปด ล้านพิกเซล มุมกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง องศาครับ ซึ่งทีเด็ดสุดๆของรุ่นนี้คือกล้อง Periscope ที่จะใช้เซ็นเซอร์เทียบชั้นมือถือพรีเมียมอย่าง ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รองรับการสั่น โอ ไอ เอส พร้อมกับซูม Optical ได้ สาม เท่า แถมยังจะรองรับโหมด Telephoto Macro และรองรับการถ่ายวิดีโอ สี่ เค ด้วยเลนส์ Periscope ในโหมด Dolby Vision เอช ดี อาร์ ด้วยครับ ส่วนกล้องเซลฟี่รุ่นนี้จะใช้เซ็นเซอร์ของ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหนึ่งห้า ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล มุมกว้างอยู่ที่ เก้าสิบ องศาครับ และจะรองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียด สี่ เค สามสิบ เฟรม และยังจะมีความสามารถพิเศษที่จะสามารถปลดล็อกและการสแกนฝ่ามือ อีกทั้งยังจะรองรับ Hard Gesture ที่จะสามารถควบคุมจอแสดงผล เพียงแค่ปัดมือกดนิ้วไปมา สิบสอง ท่า โดยที่ไม่ต้องแตะหน้าจอแสดงผลเลยครับ มากันที่ด้านแบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้ก็ให้มาแบบครบเครื่องเลยครับ เพราะว่าให้ความจุแบบมาเยอะเลยทีเดียว อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์เล่นเกม MOBA ติดต่อกันได้นานถึง แปดจุดหนึ่ง ชั่วโมงเลยครับ พร้อมกับรองรับการชาร์จไว SuperVOOC หนึ่งร้อย วัตต์ โดยเคลมว่าจาก หนึ่ง ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียง สิบสอง นาที ผ่านพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี สามจุดสอง ชาร์จครบ หนึ่งพันหกร้อย cycle แบตเตอรี่ยังเก็บประจุได้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังจะรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ด้วยครับ โดย realme GT ห้า Pro จะติดตั้งมากับ realme ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ บน Android สิบสี่ พร้อมกับเทคโนโลยีเชื่อมต่อใหม่ล่าสุดทั้ง Wi-Fi เจ็ดจุดศูนย์ Bluetooth ห้าจุดสี่ ยู เอส บี ซี สามจุดสอง เอ็น เอฟ ซี และ ไอ อาร์ Blaster ด้านระบบเสียงจะได้ลำโพงคู่ Dolby Atmos มาตรฐานเสียงระดับ Hi-Res Radio และจะมีมอเตอร์กันสั่นแบบ X Linear Motor ด้วยครับ โดยนี่คือสเปคแบบเต็มๆของ realme GT ห้า Pro ครับ realme GT ห้า Pro จะพร้อมให้สั่งจองในประเทศจีนนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ และจะวางจำหน่ายจริงในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม โดยตัวเครื่องจะมีทั้งหมดให้เลือกอยู่ สาม สีและ สอง วัสดุ ได้แก่สีน้ำตาลส้ม สีครีมที่จะใช้วัสดุหนังเทียม และสีดำที่จะใช้วัสดุแบบกระจกด้าน ซึ่งแต่ละสีที่ให้เลือกก็จะมีความแตกต่างกันตามรุ่นราคาความจุตามรูปเลยครับประเทศไทยก็ได้มีการโพสต์โปรโมทรุ่นนี้กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะนำเข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยจริงๆ หรือว่าจะปล่อยให้รอเกอร์เหมือนตอน realme GT สาม ก็เป็นไปได้ครับ ดังนั้นถ้าใครสนใจรุ่นนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนะครับ และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ
กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี